มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนายสุรพงษ์เตชะหรูวิจิตรกรรมการและรองเลขาธิการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายสุรพงษ์เศรษฐภักดีกรรมการและรองเหรัญญิก ร่วมในพิธีมอบอุปกรณ์ประกอบอาชีพให้กับครอบครัวยากจนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจำนวน ยี่สิบห้า ครัวเรือน พร้อมทั้งมอบจักรยานในโครงการจักรยานเพื่อน้องสัญจรครั้งที่สี่จำนวน ห้าสิบ คัน กระบอกน้ำจำนวน สองร้อยห้าสิบ ใบแก่โรงเรียนที่ขาดแคลนรวม ห้า แห่ง เพื่อให้นักเรียนที่ประสบปัญหาในการเดินทางได้ยืมเรียน รวมถึงเป็นการแบ่งเบาภาระค่าพาหนะแก่ผู้ปกครองได้อีกทางหนึ่ง อีกทั้งยังเสริมสร้างให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย เรียนรู้กฎจราจร เรียนรู้การแบ่งปัน และดูแลรักษาสาธารณสมบัติร่วมกัน รวมมูลค่าการมอบครั้งนี้ทั้งสิ้น หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท โดยมีนายไกรสรกองฉลากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น นายจิรศักดิ์ศรีหามาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยนางนวลจันทร์ศรีมงคล ผู้ตรวจราชการ กรมการพัฒนาชุมชนเป็นประธานร่วมในพิธี คณะมูลนิธิจิตกุศลของขอนแก่น และผู้ประสานงานร่วมในพิธี นายปิยวัฒน์รัตนหรูวิจิตรหรูหราอาสาสมัครศิลปิน นางสาวอธิชาเทศขำเมอธิชาอาสาสมัครศิลปิน ร่วมในพิธี รวมทั้งประชาชนเยาวชนและผู้แทนจากสถาบันการศึกษาเป็นผู้รับมอบ ณ บริเวณหอประชุมจังหวัดขอนแก่น พร้อมกันนี้นางสาวนวรัตน์วรรณสิริหัวหน้าแผนกหน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชน นำทีมหน่วยแพทย์ลงพื้นที่ให้บริการประชาชนฟรีประกอบด้วยบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป จ่ายยา ตรวจวัดสายตา พร้อมแจกแว่น และบริการตัดผมโดยมีประชาชนเข้ารับบริการเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณภาพข่าว คุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง